ไอตัวที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นทากหัวค้อน หรือหนอนหัวขวานค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ เป็นทากชนิดหนึ่งมีหลายสีนะคะ มีสีดำ สีเหลือง สีน้ำตาล ส่วนพวกนี้ค่ะ จะกินไส้เดือนเป็นอาหารหลักนะคะ ทากชนิดนี้ไม่มีพิษนะคะ โอหามาให้ได้แค่นี้นะ ส่วนใครอยากรู้รายละเอียดมากกว่านี้ไปเซิร์ชหาใน Google ได้นะคะ สวัสดีค่ะ